สวัสดีครับ ผมเฮงหนึ่งห้าสี่ Car นะครับ วันนี้จะมา บอกวิธี ถอดแผงประตูหน้าของรถ Yaris โฉมนี้ก็โฉมแรกกันแหละ ศูนย์หกถึงสองพันสิบสาม นะครับ คือ ถ้าถอดแผงคงมีคนทำมาเยอะแล้วแหละ แต่ผมจะบอกวิธีถอดช่องใส่ แก้วข้างๆด้วย เพราะว่าจริงๆที่ผมอยากจะถอดวันนี้ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนลำโพงหรือทำอะไร แต่ผมต้องการจะถอดที่วางแก้วของเขามาทำความสะอาด เหตุผลเป็นไงเดี๋ยวเอามาดู ที่ต้องการจะถอดแผงออกมาทำความสะอาดคือในช่องนี้ครับ มันมีสิ่งสกปรกอยู่มันเลอะ แล้วช่องมันเล็กทำความสะอาดยากนะครับ แล้วก็แต่สิ่งที่ควรจะต้องเตรียมนะครับ ก็คือไขควงแฉกนะครับ กรรไกรอันนึง นะครับ แล้วก็ ฮุกแผงประตูกับกิ๊บนะครับ แบบนี้ นะครับ ฮุกกับแผงเนี่ยหาใน Lazada ก็ได้นะครับ บอกว่าฮุกแผงประตู Toyota กิ๊บ วิทยุก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่ากิ๊บแผงประตูหรือกิ๊บวิทยุก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ส่วนพุกก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆเตรียมไว้ก่อนจะถอดก็ดี เพราะว่าส่วนใหญ่พัดเวลางัดประตูบางทีพุกแตกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีถอดกันเลย อย่างแรกสุดขั้นแรกสุดง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้เอามือ หรือจะใครจะมีเครื่องทุ่นแรงก็ได้ เอามือดึงตรงนี้ครับ แค่นี้ แค่นี้ออกละ ดึงแรงๆหน่อย เพราะว่าตัวล็อกก็มีแค่นี้เองครับ เป็นกิ๊บ แล้วก็เป็นสลักแบบนี้ ดึงอันนี้ก่อนนะ อันต่อมา ดึงอันนี้ครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ แค่นี้หลุดละ แล้วก็ถอด สวิตช์ไฟ ตรงนี้จะมีสลักขาวๆอันเล็กๆ ให้เรากดสลักตรงนี้นะครับ กดแล้วก็ดึงออก แค่นี้เอง อันสุดท้ายคืออันนี้นะครับ ดึงขึ้น นะครับ พยายามดึงอย่างอย่าไปง้างไปงัดมันเยอะนะ ให้ดึงขึ้นตรงๆนะครับ แค่นี้ ออกแล้ว เพราะว่าตัวล็อกของเขามีแค่นี้ มันเขี้ยวอย่างเงี้ย ล็อกตามรูแค่นี้เอง นะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะมาไขน็อตออก นะครับ น็อตที่จะต้องไขมีสี่ตัว นะครับ ก็ นะครับ ก็คือจุดนี้จุดแรก จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไขน็อตออกก่อน ถอดน็อตออกหมดแล้วสี่ตัว ทีนี้ก็มาเหลือตอนดึงแผงออกนะครับ ทีนี้ผมจะมาดึงแผงประตูออกนะครับ วิธีนะครับ ก็ไม่ยาก เอามือพยายามคลำหาช่องที่มันมีช่องว่าง ถ้าเป็น Yaris โฉมเนี้ยมันจะมีร่องประตูตรงเนี้ย ด้านล่างตรงเนี้ยอยู่ เป็นร่องตรงเนี้ย เอามือลองคลำดูนะครับ บริเวณกลางประตูเนี่ยตรงเนี้ย เราก็ดึง ค้ำประตูไว้หน่อยนึง งัดนี้ แค่นี้ อ่าได้ยินเสียงน็อตละ น็อตที่หล่นลงไป นะครับ แล้วก็ ยกแผงประตูขึ้นเลย แต่พอยกออกมันจะยกออกเลยไม่ได้นะ เขาจะติดสายที่ล็อกประตูกับที่ เปิดประตูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกวิธี เอาสายออกให้ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน เพราะมุมนี้มองไม่เห็น อ่ะหลังจากเรายกแผงประตูออกจากร่องประตูแล้วนะครับที่เหลือก็คือการถอดสายสลิงวิธีการถอดก็ง่ายๆครับเห็นสายตรงนี้นะเราดึงมันจะมีล็อกเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้เราดึงขึ้นมาตรงๆนี้แล้วเอาสายสลิงอ้อม ร่องของเขาอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา ให้หลุดจากร่องกลมๆตรงนี้อ่า ดึงขึ้นมาเนี่ยมันจะมีร่องเล็กๆอยู่ตรงนี้ เราเอาสายสลิงอ้อมแล้วก็ดึงขึ้น อันล่างก็เช่นกันครับ เอางี้ ปึ๊บ อ้อมให้พ้นร่องแล้วก็ดึงขึ้นแค่นี้เองแล้วก็ยกแผงประตูออกได้เลยนะครับง่ายๆเดี๋ยวผมมาทำ วิธีถอดแผง ประตูฝั่งคนขับบ้างวิธีถอดไม่มีอะไรมากครับเหมือนเดิมเรางัดตรงนี้ขึ้นมาก่อน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ แต่ที่ต้องทำเพราะว่าวิธีถอดสวิตช์ตัวนี้มันต่างกันนิดนึง สวิตช์ควบคุมอะไรอันเนี้ย ตัวล็อกเขาจะอยู่ตรงนี้ นะครับไม่ไม่เหมือนกันนะเราต้องกดแล้วก็ดึง จริงๆต้องเป็นไขควงกดอะแล้วก็ดึงเพราะมันจะแน่นกว่าฝั่งคนนั่งนี่ แค่นี้กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ดึงออกนะครับ แค่นี้เองนอกนั้นก็เหมือนเดิม ทีนี้ถึงเวลาจะถอดช่องออกมาทำความสะอาดนะครับ เราไขควงนะครับอันนึงนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้ เสียบเข้าไปตรงนี้งัดขึ้นนี้งัด หลุดโคตรง่าย เอาแล้วก็นิ้วดึงเนี้ยมาเรื่อยๆนะครับ ช่องด้านล่างเขาก็จะเป็นเขี้ยวอย่างนี้ ช่องด้านล่างนะครับ แทงไขควงเข้าไปอย่างนี้ แค่นี้ดึ๊บออกแล้ว แล้วก็แทงไขควงเข้าไปฝั่งนี้ งัดดีๆนะพยายามอย่าให้มันหักนะ แค่นี้เองครับอุ้ยเข้ามือสิครับ ผมไม่ถนัดมือฝั่งนี้ไง ขอหมุนก่อน เออแค่นี้เองถอดออกมาได้แล้ว แล้วเราก็จะทำความสะอาดเช็ดอะไรด้านล่างตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ง่ายๆนะแค่นี้เองตรงเนี้ยที่มันเลอะนะครับ ทีนี้ถ้าใครมี เห็นไหมเห็นคราบสกปรกไหมครับถ้ามีใครมีน้ำยาทำความสะอาดอะไรก็แล้วแต่นะก็เท ฉีดแล้วก็เอาแปรงขัดซะหน่อย ขัดให้เกลี้ยงไหนๆก็ถอดและยากเหลือเกิน อย่าพยายามให้พรมตัวนี้โดนน้ำนะ ตัวเนี้ย ชื้นแล้วแห้งยากมากนะครับมันจะอับนะ พอเราทำความสะอาดบริเวณนี้เรียบร้อยนะครับก็มาดูที่แผ่นตรงนี้ อ่านะว่ายังไงแล้วก็เช็ดตามขอบตามอะไรนะครับเพราะมันจะเป็นตัวขอบกันน้ำมันก็อาจจะมีอะไรเลอะๆอยู่ นะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบไปตรงนี้กันนะครับ เราดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีสลักนะครับ เออ ผมลืมเช็ดว่า <laughs> ด้านนี้ โอเค ทีนี้จะประกอบจริงแล้ว เราเห็นสลักตรงนี้นะครับ ส่งสลัก สลัก สลักตรงนี้นะครับ เราใส่สลักเข้าไปตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เข้ามาเข้าไปตรงนี้ก่อน ตรงนี้สองชิ้นนะครับ ใส่กดเข้ามาให้แน่นก่อนนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกของเขา ใส่เข้ามาดันกลับลงมาอย่างนี้นะครับ ดันกลับเข้ามาอย่างนี้ แล้วเราก็กดแค่นี้ แค่นี้ เอามือช้อนใต้นิดนึงให้มันมีเสริมแรงเพราะพลาสติกมันนิ่ม แค่นี้ ประกอบเข้าไปแค่นี้ครับ เรียบร้อยแล้ว กลับมาเหมือนเดิม สะอาดแล้ว นี่นะครับ ผมงัดพุกหักไปตัวหนึ่ง ทีนี้ต้องเอาตัวนี้ออก เพราะถ้าเกิดว่าไม่ใส่พุกให้ครบเนี่ย ประตูมันจะไม่แน่นเนาะ พุกเขาก็หน้าตาเป็นแบบนี้ พุกแผงประตูนะครับ นี่อ่าอย่างนี้นะ วิธีเอาพุกออก ถ้าใครไม่มีตัวงัดพุกแบบที่ร้านผมอะนะ เอากรรไกรก็ได้ครับ แทงกรรไกรเข้าไปที่ฐานเขา แทงเข้าไปนี่ที่ฐานเขานะ กรรไกรที่ปากคมๆหน่อย แล้วก็งัดออก แค่นี้ ออกมาแล้วนะครับ เอาเฮ้ยเป็นพุกตัวเล็กว่ะ ตามแล้วกูมีแต่พุกตัวใหญ่ อ๋อได้ใช้ได้ โอเค นี่ครับพุกที่ออกมาเป็นตัวเล็กแต่ผมเป็นตัวใหญ่ แต่ใช้ได้เหมือนกัน นะ นี่นะครับ มาถึงขั้นตอนการใส่นะครับ อย่างแรกที่เราต้องใส่ก็คือสายสลิง เห็นตัวตุ้มกลมๆนี้นะครับ ใส่เข้าไปในร่องกลมๆตรงนี้ เอ่อ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสายสลิงเข้าไปในร่องตรงนี้ ร่องนี้ แล้วก็อ้อม สายมา กดสายสลิงกับตัวล็อกของเขาด้านนี้ กดเข้าไปให้แน่น กดให้ดังกึกเลยนะครับ สายสีขาวก็เช่นกัน ใส่กับตัวล็อกของเขา ตัวล็อกของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ เอาตัวตุ้มกลมๆ ใส่เข้าไปในที่กลมๆของเขา นะครับ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ใส่เข้าไปในร่องนี้ แล้วก็เอาสายสลิง กดลงไปตรงร่องแล้วอ้อมร่องตรงนี้ อ้อมร่องนี้นะครับ มาตรงนี้ แล้วก็กด สายสลิงเข้ากับตัวที่ล็อกตรงนี้ กดให้แน่นนะครับ อย่าให้หลุดนะ เพราะถ้าหลุดจากตัวล็อกตรงนี้มันจะไม่ทำงานนะครับ ทีแล้วก็ใส่ แผงกลับเข้าไปได้เลย เขี้ยวนี่นะครับ เอาเขี้ยวนี้ใส่เข้าไปในร่องนี้ ยกแผงขึ้นนิดนึง นะครับ แล้วก็อีกเทคนิคดึงสายไฟขึ้นมาก่อนนะ ดึงสายไฟให้ผ่านช่องนี้มา ให้ช่องนี้มา สายไฟเนี้ย สายไฟตัวปรับกระจกนะครับ เราใส่เข้าไปกดลงไปแค่นี้ นะครับ ที่พูดสายไฟก็คือสายไฟตัวตัวเปิดปิดกระจกอันนี้แล้วดึงออกมานะครับ ดึงมาช่องนี้ก่อน ต่อไปก็กดนะครับ ทุบ ให้พุกมันล็อก อย่างนี้ โอเค เรียบร้อย แน่น แล้วเราก็เอาน็อต ที่เราถอดนะครับ ตามรูต่างๆ ใส่กลับเข้าไป ก็เหมือนตอนที่เราถอดออกนะครับ ก็จะมีหลักๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ซึ่งมันเยอะเหมือนกัน ก็จริงๆพยายามใส่ให้ครบนะครับ เพราะมันจะได้แน่นนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาประกอบชิ้นส่วนที่เหลือ อันนี้เป็นตัวปิด ตรงนี้นะครับ อันนี้เราต้องประกอบชิ้นนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราถอดชิ้นนี้เป็นชิ้นหลัง สุดท้ายเดี๋ยวขอเช็ดทำความสะอาดเขานิดนึง คือตอนประกอบนะครับ สังเกตเขาจะมีเขี้ยวแบบนี้ เขี้ยว ให้เราเอาเขี้ยวใส่ไปตามร่องตรงนี้นะครับ เราก็ใส่อย่างนี้ ค่อยๆใส่นะ ใส่ดีๆนะ อย่าตบ แรงๆนะครับ อันตรายมันอาจจะเขี้ยวหัก ใส่วางให้มันพอดีอย่างนี้ก่อน แล้วก็มือแค่นี้เองกด อยู่แล้ว ชิ้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัว ปรับสวิตช์ สวิตช์ กระจกนะครับ อันนี้ ให้เราหมุนฝั่งนี้นะ หมุนให้เอาตัวอย่างเงี้ย เหมือนก็เหมือนปกติแหละ เราใส่สวิตช์ไฟนะครับ ใส่สวิตช์ไฟไว้ปุ๊บนี้ กดลงไปนี้ครับ กดลงไปอย่างนี้ เขาก็จะสนิทลงไปนะครับ และชิ้นที่สามก็คือ ตัวนี้ครับ ที่เปิดมือจับ ก็จะมีตัว กิฟ กิฟแล้วก็มี มีเขี้ยวอะไรพวกนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ ด้านบนนะ ใส่พยายามเล็งให้มันดีๆนะครับ เล็งดีๆ แล้วก็กดเข้าไป แค่นี้เอง เรียบร้อยครับ แน่นแล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ เห็นว่ามีประโยชน์ก็ จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมไว้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ